สวัสดีครับ ร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี 63 ครับ ก็ วันนี้มาลงคลิปของ Honda Zoomer ครับ Zoomer 50cc เป็นรถ 4 จังหวะครับ เป็นรถที่เราไม่ถนัดครับ ไม่ใช่ทางของเราฮะต้องบอกอย่างนี้ครับ ก็ลูกค้าอยากให้ซ่อมให้หน่อย อยากให้เช็คเบื้องต้นอะไรพวกนี้ครับ ก็ คันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ผมไม่มีพื้นฐานช่างเลยนะครับ ซ่อมไม่ได้นะครับ แต่แค่ว่า ดูอาการเบื้องต้นได้ เช็คความน่าจะเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้จอดนานสตาร์ทไม่ติดครับ อะไรประมาณนั้น ก็ เช็ค basic พื้นฐานทั่วไป ก็จะมีแบตเตอรี่ มีปั๊มติ๊ก มีท่อยาง ล้างคาบู อะไรพวกนี้ครับ กระจุกกระจิกภายนอกพอทำได้ประมาณนั้น ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ไม่กล้ารื้อเลย เครื่องยนต์คือตรงนี้นะ เนี่ยท่อนกลางเนี่ย ตรงหัวตรงอะไรเนี่ย ไม่เป็นครับ ไม่เป็น ช่างไม่เป็น <laughs> ซ่อมไม่เป็น ต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่า ครับ เนี่ยก็ อาศัยความไม่ชำนาญเลยครับ ดูครับ รื้อกันเกลื่อนไปหมด เต็มไปหมดเลยประมาณนั้น แต่ Zoomer เนี่ย ชุดข้างก็ไล่ได้นะครับ ชุดข้างไล่ได้ครับ ชุดข้าง มีชุดชามสายพานใส่ได้ มันไม่ได้วิ่งขนาด รถพวกนี้มัน ถ้าเกิดใครเคยขี่รถ4จังหวะอยู่จะรู้เลยว่ามันเอื่อยๆอยู่แล้วนะ มันไม่ได้เรื่อง มันเป็นรถที่วิ่งแล้วแบบว่า ไม่แรงอ่ะ วิ่งได้แบบ 50-60 ถือว่าเก่งแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนชุดชามสายพานเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ก็กระชับขึ้นมาหน่อยครับ เร่งดีขึ้นอะไรขึ้นประมาณนั้นครับ คันนี้ก็ เนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนปั๊มติ๊กไป ปั๊มติ๊กอยู่ใต้ถัง อยู่ตรงใต้ถังน้ำมัน แล้วก็สายน้ำเปลี่ยนสายน้ำมัน ก็ ของเดิมนี่สตาร์ทนี่ไม่มีน้ำมันออกมาเลยครับ ปั๊มติ๊กมันเสียไปแล้วประมาณนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนปั๊มติ๊ก เอาคาบูออกมาล้างครับ ประมาณนั้น ก็ยังอยู่ในสภาพที่โทรมอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาสีกระป๋อง ไปพ่นให้พี่เขาหน่อยหนึ่งครับ พี่เขาบอกว่า ไม่เป็นไรคงดีกว่าเป็นสีสนิมมั้งอะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็จัดให้ครับ เดี๋ยวสีกระป๋องเรากระป๋องเดียวครับ เราโรยทั้งคันครับ ไม่ต้องห่วง ยับแน่นอน <laughs> อะไรจะขนาดนั้น ประมาณนั้นครับ คันนี้ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็แค่เช็คเบื้องต้นอะไรประมาณเนี้ย เปลี่ยนแบตอะไร เนี่ยครับ รถ4จังหวะจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เครื่องจะเงียบ คันนี้น่าจะสตาร์ทจากมัดไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่มีความรู้ ฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนโช้คหลังใส่ของ Dio ได้นะครับ ใครที่มี ดับเครื่องก่อนโอ้โห ใครที่มีรถ Zoomer อยู่สงสัยว่ามันใส่โช้คของรุ่นไหนอันนี้ลูกค้าซื้อมาเองครับ เป็นโช้คเดิมของ Dio เลย ก็ได้นะก็ได้ พอได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมจะเสนอให้เขาเป็นใส่เป็นโช้คแต่งแทนเพราะว่าโช้คเดิมเนี่ย โช้คเดิมมันก็นั่งแป๊บเดียวก็แตก แล้วพอเปลี่ยนเป็นโช้คเดิม แป๊บเดียวมันก็แตกอีกประมาณนั้นเพราะว่า อาจจะเป็นที่ว่าญี่ปุ่นเขาทำไว้เพื่อ เขาอะไม่ได้เพื่อเราอะว่างั้นเถอะ คนญี่ปุ่นเขาตัวเบากว่าเรากันมั้งหรือว่าพวกเราชอบซ้อนสองก็ไม่รู้ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องใส่โช้คที่มันดูแข็งขึ้นครับเพื่อให้มันยุบตัวน้อยลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนโช้คหน้าเนี่ย Zoomer เนี่ยโช้คหน้ามันเป็นโช้คสปริงเหมือนพวก Dio ครับ โช้คสปริงก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วเป็นธรรมดาครับนานๆเข้าก็พอเบรกก็จะกินซ้ายกินขวาเพราะว่าโช้คแต่ละข้างมันเสียไม่พร้อมกันอะไรประมาณครับ ถ้าแก้ไขอยากเปลี่ยนก็ใส่โช้คน้ำมันดำของ Dio ได้ ประมาณนั้นคร่าวๆคร่าวๆก็นั่นนะครับก็แนะนำอะไรกันไปแล้วก็ ซ่อมบำรุงพื้นฐานครับอันนี้ไม่ต้องยกมานะครับไม่ต้องยกมาซ่อมกันเองได้ก็ซ่อมกันไปเลยครับผมขาดอะไรอะไรก็เช็คของกัน ถ้ามีก็จัดให้ไม่มีก็ต้องสั่งครับประมาณนั้นครับผม ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับแค่ ถอดออกมาแล้วก็ประกอบใหม่แค่นึงครับ ไม่ได้ยากอะไรใครที่มีรถแบบนี้สตาร์ทติดยากอะไรติดง่าย ลองซ่อมเองก่อนจะได้ไม่ต้องยกมากันครับเพราะว่าช่างก็ไม่เก่งเหมือนกันช่างก็ยังมั่วๆอยู่นี่ก็เพิ่งรอดเหมือนกันนะพูดง่ายๆประมาณนั้นนะครับ โอเคก็วันนี้ก็เท่านี้แหละครับจบกับ Zoomer 50ก็เดี๋ยวก็น่าจะเสร็จในเนี่ยแหละครับใกล้ๆแล้วแหละเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวแจ้งเจ้าของไปโอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ